เอาละครับ เรามาต่อกันที่ภาค2นะครับท่านผู้ชม ประหยัดไหมพี่ล็อกกี้
ก็ประหยัดดีอะพี่
เครื่องเท่าไหร่ครับ
175
อ๋อ
เพราะมันไม่มีเทอร์โบนะ
เมื่อกี้ <laughs> พี่แกเปลี่ยนใจนะครับ
เนี่ยผมเปลี่ยนบ่อยมากเลยมันเป็นมันลอกหมดอะ
มันร้อนด้วยไงพี่ มันร้อนด้วย เดี๋ยวก็เอาของร้านไปลองก่อนก็ได้พี่
ครับ
ภาคแรกจบไปแล้วนะครับ เมกา2คันนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวมาดูล็อกกี้กันบ้างนะครับ ใส่ได้โอเคพอดีเลยนะครับ
ทองยืมตังค์ให้ดิ ยืมตังค์เนี่ย
เนี่ยฮะ
ทอดล้อครับทอดล้อ ทอดล้อจำนำไว้ก่อนคือเขาหน้าเขามา อ่ะ มีตั้ง10 ล้อวิกล้ารอไปเลย
พี่6ล้อกับ10ล้อราคาเท่ากันไหมเนี่ย
เท่ากัน
<laughs> ตัวนี้ออกหลวมๆมาพี่
ว่า
ตัวที่พี่ลองไอ้นี่มา
ไอ้ร้านรองอะไรเนี่ย
ใช่ไหม เนี่ยครับปกติ เพราะว่าวันนั้นผมเปลี่ยนให้คันนั้นก็ เอาเทปดำลองเอา เพราะว่ามันหลวมจริงๆพี่
น็อตบางตัวมันไม่นั่น
ไอ้คุย
อ๋อ
เฮ้ย ไอ้ทอง เอา
<laughs>
กูว่าเมื่อกี้นี้กูอะไรนั่นอยู่แล้วเขาเดินออกมาบอกผมทิ้งใครทิ้งกันเนี่ย
เรียบร้อยไปหนึ่งข้างแล้วนะครับ โอ้แน่นเลยนะ ท่านผู้ชมครับ โอเค
ไว้พี่ยกเก็บเอง
อ๋อได้ครับ
เอาไว้ตั้งล่าง
อ๋อ ได้พี่ ถ้าจะใส่ถุงก็บอกผมได้นะครับ
มีทุ่งใช่ป่ะ
มีครับ เอาขอถุงที่เจ๊แกได้เลยพี่
เรื่องไอ้เหี้ยตังค์
แล้วก็ต้องเสียตังค์เหมือนกันจนได้ ปกตินะผมต้องมีส่วนลดนะเนี่ย
อืม
อ้าวส่วนรถอยู่ที่พี่
ผมเป็นคนนำติดนะเนี่ย
ส่วนรถอยู่ที่พี่
โอ้
แล้วเราบอกเมียว่าไงเนี่ย
นะ
เราบอกเมียว่าไงเนี่ย
บอกซื้อพวงอะไรไป
โอ้ย เป็นเรื่องอีก
ซื้อพวงอะไรไปแล้ว
โอ้หลักฐานคาหนังคาเขาเลย
แวะมาบ่อยๆพี่เดี๋ยวเจ๊ให้ 10% ทุกอย่างเลย
มาก็มาทุกกันทุกกับ
หลังๆมา
มาทุกอาทิตย์มาวิทย์ไม่เจอ
ทุกอาทิตย์แหละ
จัดมา
พี่ไง
มา
บอกมาไม่เจอ
ร้านปิด
อืม
ไม่ต้องขอเบอร์พี่เอาไว้ได้
เนี่ยพอก็มาเนี่ยมาประมาณถึงประมาณนี้แหละ
อืมฮะ
ไม่ใช่พี่
ฮะ
ปกติมาถึงเรามาถึง4 ทุ่ม 5 ทุ่มนู่นวันนี้ไวเข้าสรุป
เออ
อืม
เออใช่นะวันนี้ไวนะ
วันนี้ป้าถึงป้าครับปิดร้านแล้ว
เออ
อืม
วันน้ำปลาก็ปิดร้านก็ปิดนี่เลยเนี่ย
ผมอยู่สี่แยกปานนี่เองครับพี่ถ้าโทรก็มาได้ตลอดนะครับ
เหรอ
อ๋อนี่ไงใกล้ๆ
เอาเดี๋ยวละคันนู้นเป็นทำไมทันเนี่ย
ไอ้ทองว่าไงมึง
เออ อันนู้นต้องรออนุมัติไอ้คันนู้นต้องรออนุมัติ
จะมี EP 3 หรือเปล่าคอยชมนะครับ
เขาบอกลูกพี่มึงได้ด่วนเลย
เอามาสามคันแล้วเว้นได้ไงเดียว
เขาบอกพี่มึงด่วนเลย ไม่ทำกูกวนอนุมัติแล้ว
เมื่อกี้ไปถึงคุณหลุดได้เลยกู
โอเค ถ้าหลุดเดี๋ยวแวะมาใหม่ได้
แล้วกูรู้พี่ก็กาวสองหน้าพันน็อตเนาะใช่ไหม
มาเดี๋ยวผมมาใส่ตัวใหม่ให้ถ้ามันหลุดหายไปอ่ะ
เอา
นี่ครับใส่นั้นพอดีเลยนี่เลยโอ้ว้าว
ไม่ถ้ารู้พี่ก็ใส่ไป
นี่ไง เล่นสบายเลย
ไม่รับประกัน
เดี๋ยวผมเอาถุงให้นะพี่
ครับผม
โอเค
นี่จะจับที่ของใครเลย
ถุงถุงถุง มาหยิบถุงกันนะครับ3คันนะครับโดนหมดเลย เนี่ยครับ เริ่มจากคันนี้นะครับคันที่1เลยครับโดนไปแล้ว
รู้หรือพันกว่าบาท
คันที่2ครับ ก็โดนไปแล้ว
ตามพี่ก็ดูดิ
ได้ครับ ครับ
เทิร์นพี่เขาก็ได้
น่าเธอเนอะ
คันที่3ก็เดินไปแล้วโดนไปแล้วนะครับ
เธอแลกข้องในร้านเนี่ย
คิดหนักไหมพี่คิดหนักอยู่ เห็นใจพี่แกลด8น็อตก็เลยลดให้30 บาทของคนอื่นเขา6น็อตกัน
เนี่ยอย่างน็อตเยอะอย่างนี้แหละ
ฮะ
ต้องรออนุมัติครับรออนุมัติ
เรียบร้อยนะครับโดนไป3คันรวดเลย นะครับ
รออนุมัติก่อน รออนุมัติรออนุมัติเดี๋ยว
ฮะโดนไป3คันนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากนะครับที่แวะมาทักพาร์ทอะไหล่แต่งนะครับ ก็ลาทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับสวัสดีครับ